จ้างตัวอันกระมังกันเนาะ ครับผม จ้างตัวกระมังกันเนาะอยู่ที่ประมาณ87กรัมนะครับ ใส่ไปแล้วครับอาจจะใช้ประมาณ80 ถึง 90ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นวัสดุที่ละเอียดแล้วก็แห้งเนาะ นะครับใส่เห็น ก็90เท่าไหร่ละ99ละ ออกไปหน่อย 90 90ก่อน
กรัมแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราก็จะเอา
ครับผม
แยกมาไว้ในกระมังก่อนนะเจ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมตัวประสานนะเจ้าตัวประสานจาก
เตรียมตัวประสาน
แป้งหนึ่งแป้ง ตะไดก็เจ้าแต่กี้ต้องบอกว่าตะไดก็เจ้าจำได้กันก็เจ้า40นะเจ้าแป้ง40กรัมเจ้า
40 กรัม
วันนี้ก็มีรางวัลก็ได้
เสร็จแล้วเอา
จังเลยนะเจ้า
จากนี่กันก็ได้ครับ เอาไอ้นี่จากก่อนเดี๋ยวนะครับ ต้องกด โอเค30นะครับ36 38 40เลยละ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา
40นะครับ
แป้งกับน้ำผสมกันเจ้า
ครับผมน้ำ
น้ำขีดดำๆนี่ตะไดก็เจ้าตะกี้
เทแป้ง ใส่หม้อเลยครับผม
มีไข่ตอบได้ก็เจ้า
ไฟกลาง
หาไฟกลาง
ไฟปานกลาง
ได้แล้วเจ้า
จากนั้นเราก็คนครับคนเรื่อยๆนะครับ
คนไปเรื่อยๆจนคือแป้งมันสุกเลยนะเจ้าสุกจนเป็นสีใสเลยนะเจ้า เริ่มสุกแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเอาหำหน่อยให้มันเป็นสีใสเลยเนาะ
จะเบาไฟ
น้องก็ยังกลับได้
นะครับ จะลองปิ้ง ได้ก่อนค่อนไปกลางก่อนแล้วเราก็ปิ้นลงมา
ปิ้นลง
ปิ้นเนี่ยตรงเลยวางตรงเลยครับ ได้ก่อน ได้ครับมันจะค่อยๆออกมาแล้ว
โอเค
อุ้ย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 เปียงติ๊กติ๊ก
ยังเช็คว่ะ
อ่ะ กับมือ <laughs> มือก้อนไง
หลังจากนั้นเนี่ย
ร้อนกับเวม ไม่ร้อนไม่ร้อน
ร้อนหน่อย อุ่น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  มาเลย
มาได้ละ
อืม เนี่ย น้ำมันไฟนะ
แม่ตั้งหลังหันพระเจ้าตอนนี้เห็นชาติกับเจ้า ตอนนี้ก็เริ่ม อยู่ที่ขั้นตอนนวดนะเจ้าเริ่มเศษวัสดุกับ
เจ้าอ่ะ นวดอ่ะ
ตัวประสานของเราก็เริ่มเข้ากันแล้วนะเจ้า
เหมือนปั้นข้าวเหนียวอะครับเหมือนปั้นข้าวเหนียวอะ
อ่า
คล้ายๆกันครับ
ค่ะ
เป็นแป้งข้าวเหนียวเนาะ
คล้ายๆกันนะครับ ทำเองถึงจะหูเนาะเหมือนข้าวนุกงาแม่เคยแปลงไงนะครับข้าวนุกงาเนี่ยเคยแปลงเนาะแต่บ้านผมก็ถามอะไรครับ
อ่า
นะครับ
อันนี้บ้านยะเมียงนะครับ
เดี๋ยวเอาไปจาก
อ่า
บ้านเมี่ยงอยู่
นะครับพอเอา
บ้านเมียงอะไร
คลุกเคล้ากันไปก็จะเนื้อเดียวกันประมาณนี้นะครับ
ให้กลมๆ อ่า
เราก็จะปั้นให้มันแน่น
แบะออกมาเนาะ
กระถางกัน
จากนั้นเราเอาไปจ้างนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าตัวกระถางนี่เราจะใช้อยู่ประมาณ150ถึง
150
160นะครับ
เนี่ยครับ
แต่
ก็ต้องอ่ะ
เดี๋ยวนี้คือตอนนี้
เต็มที่นะแน่นเต็มที่
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ
เอาละครับ
มันเห็นเงี้ยตั้งหลัง
ขึ้นรูปนะเจ้าน่าเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่ก้น
อันนี้ได้แล้วนะเจ้า
ครับผม เรียบร้อยครับ
เอาไปขึ้นรูปได้เลยเจ้า
ต้องใส่อย่างก่อนครับต้องใส่อย่างก่อน
ใส่ถุงพลาสติกก่อน
ขั้นแรก เราต้องใส่ถุงพลาสติกก่อนนะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้
ทำ
ตัววัสดุมันติดกับ ตัวฐานอัดนะครับ ยัดลงไปแล้วครับยัดลงไปเลย ครับผม เบาๆ
เป๊กอะ
ให้มันเรียบ
บางทีเอาพอก็ได้มันเหมือนง่ายเนาะจริงๆในพวกนั้นนะมันมีรายละเอียด
แต่นะตอนนี้มาได้
แต่มันมีรายละเอียดงานอยู่
เล็กๆน้อยๆมันต้องได้ลองทำนะครับมันต้องได้ลองทำ
แต่มันจึง
ใช่
สมัยก่อนน้องๆเขาไปได้ใส่ถุงพลาสติกนะครับ เลอะเทอะเละเทะมากนะครับผม มันไม่ยอมออกนะครับมันฮับแก่นนี่ขนาดนะครับเนาะ
เออ
มันไม่ยอมออกนะครับ ใครจะเป็นประธานในพิธีครับกดเปิดนะครับ
จ้า
เดี๋ยวนะครับ
ครับเชิญท่านประธานครับกดเปิดนะครับผม อ้าวกดตรงไหนครับ
หนึ่งสองสาม
อ้าวช่วยกันนับครับ1 2 3 4
สองสาม สี่ห้า
6
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวปรบมือ
กดปุ่มลงมาแล้วครับกดปุ่มเรื่อง
มาน้องส้มมาดูครับมาดูหน่อยดูหน่อยครับโชว์กันนิดนึงนะครับน้องๆก็จะได้เวลาทำประมาณ3 เดือนนะครับกว่าจะได้แบบนี้นะครับ ถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ